ເອີ ต
แกงนี่เอาทิ่มที่บอกคิงบอกกินแล้ว
ຕະຫຼອດລະດູໜາວຍັງບໍ່ເຄີຍອອກເຮືອນອອກຫຼັງບ້ານຈັກເທື່ອ ມື້ນີ້ຊິພາອອກໄປເບິ່ງສວນຫຼັງບ້ານ
หลังบ้านแม่เพื่อนหลาย
ຮົກມາຮົກເລີຍ ເບິ່ງວ່າຫຼັງບ້ານ ເບິ່ງແຕ່ຫຍ້າກໍພໍແຮງລະຫຍ້າ ອືມ ຫົກເດືອນແລ້ວເດ້ນີ້ບຸນ ອັນນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ທັນໄດ້ສ້ອມ ຕົ້ນນັ້ນສະແປ້ງນີ້ບໍ່ທັນໄດ້ສ້ອມ ອັນນີ້ມັນຕົ້ນອັນນັ້ນເດີ້ ຕົ້ນນັ້ນເຂົາເອົາໄປເອືອບ ເອືອບສິ້ນເອືອບສອຍ ຕາຍ ພຸ້ນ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  ອືມ ມຸມສາມຮ້ອຍຫົກສິບອົງສາ ນີ້ ນີ້ກໍນ້ຳເພິ່ນເຮັດຈຸລິນຊີສັງເຄາະແສງ ສີແດງໝົດລະ ຫົກມາຫາຫົກເລີຍພຸ້ນ ຕົ້ນໄມ້ຫຍັງກໍຂຶ້ນພຸ້ນ ບໍ່ໄດ້ບໍ່ໄດ້ຕັດບໍ່ໄດ້ຫຍັງເບິດ ຫຍ້າກໍພິລຶກພິໂລພຸ້ນ ຫົກເດືອນແລ້ວ ຫົກເດືອນແລ້ວບໍ່ໄດ້ອອກມາ ມື້ນີ້ອາກາດຢາກອົບອຸ່ນຢູ່ ແຕ່ວ່າກໍຍັງເຢັນຢູ່ ເອົາລະ ปิ้งอีกแล้วเด้อ ปิ้งมื้อนี้ ปิ้งหยัง ปิ้งหมู ปิ้งหมู ปิ้ง แมงบ่ได้อันนั้นวะ
ยัง
บ่ได้มาข้าวเหนียววะ
โอ้
ปิ้งหมูข้าวเหนียวตำหุ่งเนาะ โอ้ยคือสิคัก
คือคือบ่มาไว้ซั่นอยาก
โอ้ย จักแล้วเห็น หาก็มาเห็นสิ้นเพิ่นปิ้ง
ตายกูบอกมึงเอากระดูกหมูออกนะท่านคิง
ว่าจมอีกแล้ว จม จม เบิ่งเด้อจักหน่อยปิ้งดูกข้าง ดูกข้าง ซี่โครงหมูซี่โครงหมู อือหือ
เอาไป
เรื่องได้ที่ ได้ที่แต่ว่าครึ่งหนึ่ง ยังครึ่งหลัง ต้องมาพลิก พลิกเรียบร้อยแล้วก็เราก็มาปิ้งอีกเทื่อหนึ่ง อันนี้ยังบ่ได้ ได้ที่ อืม ก็สุกไปเที่ยวนึงเลย ปิ้งใหม่ ปิ้งใหม่อืม อันนี้เป็นซี่ กระดูกข้าง กระดูกข้างอันนี้กระดูก อันนี้สิ้นติดกระดูกอันนี้กระดูกข้าง ครับนี่เห็นบ่เจียวปลาแดก <laughs> เจียวปลาแดกมีอันนี้พร้อมเห็นบ่ เห็นบ่คักบ่
เอาขึ้นดีๆเอาขึ้นมา
อืมเห็นบ่
อืม
เชิญสิ้นกินกับฟิตฟิตนี่เอาให้ลูกชายซื่อๆบ่มีหยังหรอก กินกับซี่โครงเจียวปลาแดก นี่หยังโอเค อะไร อืม เอาเลยบ๊ายบาย